โอ้โห ดูฮะ บรรยากาศเช้านี้ ไม้ประดับของเรา ใบสวยงามมาก นะ ลายสวยงามจริงๆ ด้านหน้าก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มามองด้านหลังก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ว่านนกคุ้ม สวัสดีครับ เช้านี้ก็ มีความสุขกับน้าเล็กครับ กับ กาแฟแก้วโปรด นะ เช้ามาก็อยู่กับธรรมชาตินะ จิตใจจะได้ผ่อนคลาย นะครั้งแรกในชีวิตนะที่อายุ ครบห้าสิบแปดปี แก่ขึ้นอีกปีแล้วเรา <laughs> อ่ะนี่แหละนะเราอยู่กับ ธรรมชาตินะ ก็มีความสุขแบบนี้แหละ เช้านี้ก็จิบกาแฟ อยู่ในสวนแล้วก็ชมไม้ประดับที่เรา ปลูกนะ ตอนนี้ ได้ฝน ก็เริ่มงามขึ้นอีกละนะ ไม้พวกนี้เราปลูกเนี่ย มันจะหายไปช่วงหนึ่งเพราะมันจะทิ้งใบ ทิ้งต้น นะ เหลือแต่เง่าอยู่ใต้ดินนะ เนี่ย ว่านนกคุ้มอ่าเดี๋ยวไปดูกัน เช้านี้ก็พามาชมไม้มงคลของน้าเล็กนะ คนสมัยก่อนเขาจะบอกว่า เป็นไม้มงคลเกี่ยวกับ การ คุ้มครองป้องกันภัยนะ ชื่อก็จะบอกว่า นกคุ้ม มันก็เป็นที่มาของคำว่า คุ้มครองนะป้องกันภัย นะ คุ้มกันอะไรประมาณนั้น นะสวยงามฮะนะ แต่น้าเล็กก็ ปลูกใน ปลูกไว้เพราะว่า เราชอบนะชอบธรรมชาติชอบความสวยงามของ ใบของเขานะ แถมเป็นไม้ที่ดูแลง่ายด้วย นะ แค่ปลูกใส่ดินไว้เขาก็เกิดละ นะเขาชอบดินแบบร่วนๆนะ เนี่ย มาดูความงามของเขา เนี่ย ที่เขาเรียกนกคุ้มเพราะว่ามัน ลายเห็นนะ ใครที่เคยเห็นนกคุ้มเนี่ยมันจะมีลายแบบนี้ นะ ลายคล้ายๆกับนกคุ้ม สวยงามจริงฮะนะ เนี่ยวันนี้ก็พามาชมกัน ก็ปลูกง่ายนะหัวอยู่ใต้ดินเนี่ยปลูกเป็นแง่งๆเหมือนเราปลูกขิงปลูกข่านั่นแหละนะ เอาฝังไว้เดี๋ยวเขาก็เกิด ดอกของเขาสีม่วงสวยนะ นี่แหละว่านนกคุ้มละ